ฮัลโหล คืนนี้นะคะเรามาพักกันที่ 镇远
啊
古城ก็คือเป็นเมืองโบราณเจิ้งเหวียนนะคะ เจิ้นเหวียน ว้าดูแสงสะท้อนในน้ำสิคะทุกค
啊，那这种没关系，我可以跟他们说，就是说去里面如果买东西的话，可以报我名字，
น ว้าว ตลอดเส้นทางก็จะเป็นต้นหลิว
有打折啊，干嘛之类的。我这样子倒是
แบบนี้
这个我倒是可以说，但是但是你们平常如果说有操作这种就是比较严格的
เดี๋ยวเราจะลงไปเดินริมน้ำต่อนะ
条件的是怎么样的一个引导的方式？
รอแป๊บหนึ่ง สามีกำลังคุยโทรศัพท์ ตอนนี้เราเดินมาถึงอีกฝั่งสะพานหนึ่งเพื่อที่จะข้าม
这边个
ไปยังด้านนู้นแล้วมองมาทางด้านนี้นะคะ ดูเงาที่สะท้อน อื้อหือ สะพาน เหมาะแก่การมา ออกเดท ใช่ไหมทุกคน <laughs> หรือว่าจะเป็นการ ขอแต่งงานโน่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ชิมิชิมิ คืนนี้เรานอนที่นี่คืนหนึ่งก็เที่ยวให้มัน ขาลากไปเลย สะพานเปลี่ยนสีได้ ตอนนี้เป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวรอสะพานเปลี่ยนอีกสีหนึ่ง เมื่อกี้จากม่วงเป็นน้ำเงิน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพู ออกแดง สวยงามค่ะ นาดิ
对，走走走，
手工冰淇淋吗？
你没กิน
来一碗呗。
ไม่ไหลแล้ว
哇！
กินแล้ว
手工冰淇淋ครับผม handmade โอ้ ไอศครีม homemade。就那种，
圣代冰激凌，
你说呢？
这边这边，哪一种？
都可以。
你说。
ซันเด ย์酸奶โยเกิร์ตหรือว่าจะเป็นแบบวาฟเฟิลโคน奶茶系列都有อ๋อชานมก็มาจ้าดูสิ
圣代ใช่ไหม
อืมอ่ะเป็น
我要草莓，สตรอเบอรี่
อ่ะ
สตรอเบอรี่
อ่ะ
你要哪个？
迷你圣代是什么啊？
小的呗。
小的
那我要小的，你要草莓。
啊，那你要小的啊，OK，好的。
一个迷你圣代，一个草莓圣代。
一个迷你圣代，一个草莓圣代。
啊。
咦。
口。跟着我的灵魂一片片的点头，慢慢的拼凑，慢慢的拼凑，拼凑成一个不不属于真正的我。
啊，有人发疯。
一片点头。啊，二十五块钱。
ก็คือไม่ใส่อะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
我
<laughs> ไม่มีอะไรเลยนี่กิน
完蛋，这样小吗？
<laughs> 对เดี๋ยวนี่เอาสตรอเบอรี่ของหวอไปกิน
ไม่เอา
<laughs> นั่นนี่กินสตรอเบอรี่หรอกินอันนี้ว่าปุยสตรอเบอรี่โอเค
โอเค
อ่ะโอ้ย
กินสตรอเบอรี่
นี่กินนี่นี่นี่ไว้ไว้เขา
กินกินอันนี้ด้วย
哎，สตรอเบอรี่来了。
哇哦！
要干杯！
亲嘴，
<laughs> 来，你要不要สตรอเบอรี่
没有了，
เอ้า
ไม่
等一下，你ถือก่อนพอจะปิดคลิป เดี๋ยวขอตัวไปกินไอศครีมก่อนนะคะ หลังจากนั่งทานไอศครีมเสร็จแล้วเราก็เดินถนนคนเดินต่อ เพราะว่าเป็นทางกลับไปยังโรงแรมของเรา ผู้สนับสนุนหลักสำหรับไอศครีม <laughs> 这个给我买单的 ice cream。
<laughs> 帅一点好不好？走吧，回回酒店กลับโรงแรมกันเถอะค่ะ เมื่อยละ ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ นี่ดูดิ
สามทุ่ม
有吗？八点
สองทุ่มสี่สิบ
สองทุ่มสี่สิบแล้ว ก็ที่มณฑลเนี้ยค่ะ Guizhou เนี่ยเขาก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับพวกเครื่องเงิน แล้วก็จะมี เป็น หวีที่ทำจาก
出来是吧？
เท้าของวัว
没事。
เออ ก็คือแปลจากภาษาจีนนะ ที่สามีเล่าให้ฟังคือมันเป็นเท้าของวัวจริงๆอ่ะเป็นหวีที่ทำจากเท้าของวัว
好，OK，我看这个图片。
แล้วก็เลยถามว่าหวีที่ทำมาจากเท้าของวัวเนี่ย มันเป็นหวีที่ให้ประโยชน์ยังไงกับเราเหรอ แฟนก็เลยบอกว่า มันเหมือนแบบผมดกดำผมยาวอะไรอย่างเงี้ย นางบอกว่าอยากได้สักอันไหม ให้คิดในใจ มัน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 ช่วยได้จริงเหรอ มันมันเป็นประโยชน์กับเราจริงๆเหรอ อี อีหวีที่ทำมาจากเท้าของวัว อืม แปลกมาก แปลกแต่จริง มีอยู่จริงที่ประเทศจีนนะจ๊ะ หลังหลังจากที่สามารถทานเนื้อวัวได้ เนื้อวัวทุกส่วนของเนื้อวัวเราเอามากิน แล้วเอามาทำเป็นกระเป๋าหนังนู่นนี่นั่นใช่ไหม และยังจะสามารถเอาเท้าของวัวมาทำหวีได้ด้วยอ่ะ สุดยอด แล้วเมือง Guizhou เนี่ย ถ้าเกิด ใครที่ รู้จักเหล้า ยี่ห้อเหมาถายอะค่ะ มันเป็นเหล้าของเมืองนี้นี่เอง อืม เป็นเมืองมณฑลนี้มณฑล Guizhou เหมาถาย เดี๋ยวถ้าวันไหนที่เราได้ไปที่ เมืองเหมาถายแล้วอาจจะ พาเพื่อนๆไปชมนะ แต่ไม่แน่ใจต้องดูในโปรแกรมก่อนว่ามันมีไหมไอ เมืองเหมาถายอะ สามีคะ เรามีไป ดูเหมาถายปะ
ไปดูเหมาไถ啊？
啊，就茅台城啊，那个
嗯，这里没有啊，
不是，就是
不会去，不会去。
不会去啊，
嗯。
ก็ไม่ได้ไป ก็จะมีร้านอาหารมีอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นไงบ้าง ทุกคน อยากมาเที่ยวกันไหมเนี่ย เมืองจีนก็ เนี่ย หน้าหนาวเนี่ยแหละ สมควรที่จะ <laughs> โอ้คนนี้หาวสกวากเลย หน้าหนาวนี่แหละ สมควรมาเพราะว่า มัน เดินสบาย
红烧牛肉粉在卖
ฮะ เมื่อกี้นะคะเราอยู่ฝั่งนู้นทานอาหารเย็น แล้วก็ตอนนี้เราก็ ข้ามสะพานมา จนถึงฝั่งนี้ละ เป็นยังไงคะบรรยากาศสองฝั่ง ความสวยแตกต่างกัน เนาะ
古代嗰陣時，嗰啲人啊，為咗有一餐飽飯，可以去可以可以。